สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับโปเกมอน TCG การ์ดจริงกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาจัด deck มุคุโร่ and นัชชี่นะครับ แล้วก็เจ้ากอริลันดา VMAX นะครับ ก็คือเป็น deck สายพืชนี่แหละครับ ก็เป็น deck ที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเป็น deck budget ระดับหนึ่งนะครับ ราคาของข้างในเนี่ยไม่ค่อยแพงนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเราจะไม่พูดเยอะนะครับ มาพูดกันเรื่อง ตัวโปเกมอนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากพระเอกของเรานะครับ นั่นคือมุคุโร่และอาโรล่านัชชี่นะครับ อันนี้คือ key ของ deck นี้นะครับ ซึ่งเราจะใส่ทั้งหมด 2 ใบนะครับ แล้วก็ตามด้วยกอริลันดา VMAX ครับกับกอริลลา V กับ VMAX นะ อย่างละ 2 ชุดนะครับ นี่อันนี้คือ key deck ของเรานะครับ อันนี้คือตัวตั้งของเรา และนี่คือตัวตีของเรานะครับ อุ้ยแสงสะท้อนนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น key ของเราเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นเจ้ากอริลันดาร่าง stage 2นะครับ หรือว่าเป็นร่างธรรมดานั่นเองนะครับ ก็นี่เราใส่ทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะต้องใส่แบบเป็น 3 เซตอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่ซารุโนริบาจินคิแล้วก็ตัวกอริลันดานะครับ ก็คือเนี่ยใส่อย่างละ 3 3 3 ถามว่าทำไมต้องใส่อย่างละ 3 3 3 นะครับ ก็คือ มันสืบเนื่องมาจากค่าของอาโรล่านัชชี่นะครับอาโรล่านัชชี่กับมูคุโร่เนี่ยมันท่าแรกเนี่ย Super Grow เนี่ยมันจะสามารถทำให้เจ้าซารุโนริเนี่ยที่อยู่บนแผงหลังของเราเนี่ยอีโวนะครับจากในกองของเราได้ ก็คือพอเรากดใช้ท่าแรกเนี่ยมันจะอีโวขึ้นแบบว่าไปแบบหาบาจินคิใน กองแล้วก็ตามด้วยกอริลันด้าเลย ซึ่งมันก็จะทำให้เราแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ deck นี้นะครับ เน้นเริ่มทีหลังนะครับ คือเราอยากได้การโจมตีก่อนนั่นเองนะครับ ก็นอกจากอันนี้คือ key deck แล้วเนี่ย ก็ที่เหลือจะเป็น support นะครับ ซึ่งผมใส่ไว้ 2 ตัว ก็จะเป็นวาตาชิรากะ 1 ใบนะครับ แล้วก็ ทาปูเทเทฟู 1 ใบนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยคน น้องๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ จะใส่วาตาชิรากะ 2 ตัวก็ได้ หรือจะใส่ เทเทฟู 2 ตัวก็ได้ แต่ หรือว่าจะไม่เอาเทเทฟูเอาเป็นเดเดเนะก็ได้ แล้วแต่ทุกคนจะชอบเลยนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้ววาตาชิรากะเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ คือมัน ใน deck เนี่ยมันเป็น deck พืชนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะมี Net Ball นะครับ ซึ่ง Net Ball เนี่ยมันสามารถหา basic พืชได้นะครับ ซึ่งใครอยากจะใส่วาตาชิรากะ 2 ใบก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้จบเรื่องโปเกมอนไปแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่อง support นะครับ support เนี่ย อันนี้เนี่ยก็จะมีเริ่มแรกก่อนเลยก็จะเป็นงานวิจัยศาสตราจารย์เนาะทิ้งการ์ดหมดมือแล้วก็จั่ว7ใบนะครับ แล้วก็แมรี่นะครับ3ใบนะครับ ก็คือเอาการ์ด บนมือของเราและฝั่งตรงข้ามนะครับกลับเข้าใต้กองนะครับ แล้วก็จั่วใหม่นะครับ เราจั่ว5ใบฝั่งตรงข้ามจั่ว4นะครับ เป็นการทำลายมือฝั่งตรงข้ามไปด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยผมอยากให้ใส่ทั้งหมด6ใบนะครับ ซึ่งน้องๆสามารถเอาไปเปลี่ยนอัตราส่วนได้นะ จะใส่ ศาสตราจารย์4แมรี่2ก็ได้ หรือจะใส่แมรี่4ศาสตราจารย์2ก็ได้แล้วแต่นะครับ หรือจะใส่3 3แบบที่ปู่จัดแบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นใบที่เราอาจจะใช้น้อยลงนะครับ นั่นคือคำสั่งบอสนะครับ อันนี้เราใช้2ใบนะครับ ก็เรามีวาตาชิรากะเนาะเราสามารถที่จะหยิบขึ้นมาแล้วก็ใช้ซ้ำอีกรอบได้นะครับ ประมาณนี้ก็ใครที่ ไม่อยากจะใส่เยอะก็ใส่แค่2ใบก็ได้นะครับ ต่อมาใบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นมาโอซุยเลนนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากใส่มาโอซุยเลนเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใส่กุดมาฮาราก็ได้นะครับ เอาไว้หาพวก stadium จี้พิเศษ แล้วก็ไอเทมติดโปเกมอนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ หรือว่าจะใส่อีกใบหนึ่งเพิ่มมาเลยก็ได้นะครับ เป็นกุดมาฮารานะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไอเทมและ ไอเทมนะครับสำคัญมากนะครับ อันนี้การสื่อสารของโปเกมอนนะครับ อันนี้เนี่ยจะเอาโปเกมอนของเรา1ใบนะครับกลับเข้า deck แล้วก็ไปหาโปเกมอนตัวใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยที่เราใส่เยอะเนี่ยเพราะว่าโปเกมอนเนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้เรามีถึง 17 ใบนะครับ ที่เนี่ยใส่มานะครับ แล้วก็หลักๆเนี่ยเราจะเอาร่างวิวัฒนาการพวกกอริลันด้าทั้งหลายเนี่ยเอากลับเข้ากองนะครับ เพราะว่าไอ้ท่าของนัชชี่อาโรล่าเนี่ยมันจะต้องอีโวจากในสำรับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพวกกอริลันด้าหรือว่าบาจินคิออกมาเนี่ยให้เราเอากลับเข้าไปในกองเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสื่อสารโปเกมอนนะครับ4ใบนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นควิกบอลนะครับ3ใบนะครับ เพราะว่าไอ การเล่นอันนี้เราจะต้อง set board นะครับให้เป็น อาโรล่านัชชี่กับตัว ซารุโนริให้ได้นะครับท่านี้ถ้าทำท่านี้ได้ใน turn หนึ่งเนี่ยผมว่าเราก็มีโอกาสที่จะออกนำฝั่งตรงข้ามพอสมควร นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นโปเกบอลอีกเช่นกันนะครับ ก็จะเป็น เน็ตบอลที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเน็ตบอลเนี่ยมันมีความเก่งนะครับ เก่งกว่า บอลอื่นๆนะครับ ถ้าเล่น deck พืชนะครับ เพราะว่ามันสามารถหา basic โปเกมอนพืชขึ้นมือได้นะครับ แล้วก็หา Energy พืชได้นะครับ เราอยากได้จี้ก็หาจี้ เราอยากได้โปเกมอน basic เราก็ใช้เพื่อหาโปเกมอน basic นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการ์ดที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยที่เราผมพูดมาตั้งแต่เมื่อกี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยสื่อสาร4 Quick Ball 3 Net Ball 2เนี่ยเราสามารถหาโปเกมอน basic พืชได้ทุกอันนะครับ อย่าง การสื่อสารโปเกมอนนี่หาอะไรก็ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้เรื่องบอลจบแล้ว ต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะเป็นสับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับ อันนี้ใส่ 3 ใบนะครับ ถามว่าเราใส่ทำไมนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโปเกมอนของพืชเนี่ยมีค่าถอยที่เรียกว่าเยอะนะครับเนี่ยอย่างอาโรลี่นัชชาไออาโรลี่อะไรอาโรล่านัชชี่เนี่ยก็ถอย3นะครับ แล้วก็กอริลลันด้าก็ถอย3เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวลูกก็ถอย3นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีแค่วาตาชิรากากับเลเล่นะครับทาปูเทเทฟูนะครับที่ถอยน้อยหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดสับเปลี่ยนไว้สัก3เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ แล้วเราก็มีตัวมาโอซุยเลนอีก1นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะถอยได้ทั้งหมด4ครั้งนะครับ ต่อมาเป็นลูกอมประหลาดนะครับ น้องๆจะถามผมว่าก็โวจากนัชชี่อโรล่าแล้วจะใช้ลูกอมประหลาดทำไมนะครับบางทีแล้วเนี่ยเวลาเราเลือกเล่นเนี่ยบางทีแล้วเราอาจจะได้เริ่มเล่นก่อนนะครับการที่เราเริ่มเล่นก่อนเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยเราต้องใช้ลูกอมในการโวนะครับไม่งั้นเราจะโวช้ากว่าฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเวลาไปพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเราก็ยังต้องใส่ลูกอมอยู่ดีนะครับสัก2ลูกกำลังสวยนะครับต่อมาก็จะเป็น Energy Recycle นะครับ Energy Recycle เนี่ยเอาไว้เล่นกับเจ้ากอริลันดา VMAX นะครับเพราะเวลาเขาตีเนี่ยเราจะต้องทิ้ง Energy นะครับแล้วก็แต่ว่ามันเลือกทิ้งได้นะจะเลือกทิ้งกี่ใบก็ได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยทิ้งกัน3ใบตลอดนะครับ3ใบเนี่ยจะตีได้ถึง280นะครับผมเลือกอธิบายท่าเนาะท่าเนี่ยไดบาลาดนะครับก็คือจะโจมตี130นะครับแล้วก็เราสามารถเลือกทิ้ง Energy พืชได้นะครับทิ้ง1ใบพลังโจมตีบวก50ทิ้ง3ใบก็บวก150นะครับบวกกับ130ก็จะเป็น280นะมันจะตีได้แรงสุด280ก็ทำให้เราจะต้องใส่ Energy Recycle ไว้นะครับเพราะว่ากันจี้หมดนะครับประมาณนี้นะต่อมาก็จะเป็น คันเบ็ดธรรมดานะครับอันนี้ผมใส่ไว้ใบหนึ่งนะครับบางทีแล้วนอกจากเราจะต้องการจี้กลับเข้าไปในกองเราต้องการตัวโปเกมอนด้วยนะครับบางที ตัวทาปูเทริฟูหล่นหลุมไปวาตาชิรากะหล่นหลุมไปอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้คันเบ็ดธรรมดาเนี่ยเก็บกลับเข้าไปได้นะครับต่อมาก็จะเป็นไอเทมคู่ใจในหลาย deck นะครับ Reset Stamp นะครับแล้วก็ Field Blower นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น เครื่องรางยักษ์นะครับอันนี้เนี่ยถ้าใครไม่อยากใส่เครื่องรางยักษ์เนี่ยผมแนะนำบัตรประกันจุดอ่อนก็ได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องดู meta ของประเทศไทยนะครับว่าเฮ้ย deck ไฟเนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับเราจะเอามา ใส่บัตรประกันจุดอ่อนเนี่ยเราจะเอามากัน deck ไฟนะครับประมาณนี้ละกันนะครับก็ใครที่กลัว deck ไฟก็เป็นบัตรประกันจุดอ่อนก็ได้นะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็แล้วแต่นะครับ อ๋อลืมอธิบายอีก2ใบนะครับก็จะเป็น Stadium นะครับ Stadium เนี่ยก็จะมี Life Forest นะครับ heal 60นะครับรักษาเพิ่มเลือด เรียกว่าอะไรดีรักษาแหละรักษา โปเกมอนของเรา1ตัวนะครับก็60นะครับก็คือเลือกโปเกมอนพืชของเรา1ตัวแล้วก็รักษา60นะครับสมมุติว่ามีเจ็บอยู่120ก็เหลือ60นะครับประมาณนี้และนอกจากรักษาแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะ รักษาไอ้นี่ด้วยเขาเรียกอะไรนะสถานะผิดปกตินะครับสำหรับใบนี้นะครับ Life Forest นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น Turf Stadium เอาไว้หาร่าง EVO โปเกมอนพืชนะครับบางทีเราก็ต้องการ EVO แบบใช้ลูกอมบ้างหรือว่าจะ EVO กอริลันดา VMAX นะครับประมาณนี้ก็คืออันนี้เรามาหากอริลันดา VMAX ได้บาจินคิได้หากอริลันดาธรรมดาได้บางทีเราถือลูกอมอยู่มีลิงซารุโนริอยู่ข้างหลังอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ Turf Stadium หาเจ้าตัวนี้แล้วก็ EVO ได้เลยนะครับด้วยลูกอมนะครับประมาณนี้ สุดท้ายนะครับก็จะเป็น Energy นะครับ ก็จะเป็น Energy Weak นะครับ อันนี้ไว้เจอกับโปเกมอน deck ไฟจริงๆเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจี้ Weak เนี่ยมันก็กันโปเกมอน deck ไฟใช่ไหมแต่จริงๆแล้วยุคนี้นะครับโปเกมอนไฟเนี่ยค่อนข้างจะตีแรงนะครับ บางทีแล้วเราติด weak ไปเนี่ยบางทีก็ตายอยู่ดีนะครับ เพราะว่าอย่าง deck ไฟตอนนี้ครับที่เขานิยมเล่นกันก็จะมีสุกาด้งเล็กนะครับสุกาด้งตัว No GX นะครับ ตัวนั้นน่ะก็ตีสมมุติว่าตีนัชชี่อโรล่าเนี่ยมันก็ใช้ 6 ใบนะครับ ก็ไม่ค่อยมีผลกับเราอยู่แล้วนะครับ ส่วนกอริลันดามันก็ใช้ 7 ใบนะครับ สมมุติว่าเราติดเนี่ยมันก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากขึ้นนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ส่วน deck ไฟอื่นๆเนี่ยก็จะมีกระต่ายไฟ VMAX นะครับ อันนั้นก็ตีโอ้โห170นะครับ คูณ 2 ก็โอเคเราก็กันได้แหละ เราก็ไม่ตายแหละ แต่ว่าก็เจ็บหนักอยู่ดีนะครับ มันตีกันแรงมากยังไงก็ two hit กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่เป็น deck ไฟทั้งหลายเนี่ยเขาคิดว่าเขาเป็น deck two hit อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ค่อยกลัว weak guard เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใส่ไว้ก็ยังดีกว่าไม่ใส่นะครับ ก็อย่างน้อยก็ไม่โดน one hit ละกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็น Energy พืชทั้งหมด 10 ใบนะครับ deck นี้นะครับเบ็ดเสร็จรวมราคาแล้วเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเกิน 2,000 บาทนะครับ ก็ deck มันค่อนข้างถูกนะครับ ใครที่อยากเล่นเนี่ยก็ ไปหาซื้อกันได้นะครับเอาล่ะและนี้คราวนี้ผมจะอธิบายวิธีเล่นคร่าวๆแล้วกันนะ turn 1นะครับ เราจะเล่นแบบนี้นะครับ เราสมมุติว่าเราเริ่มหลังนะครับ ผมจะเรียงเลยแล้วกันนะ เราจะต้องเล่นท่านี้ให้ได้นะครับ ก็คือเนี่ย มี เรียกว่าอะไรดี นัชชี่กับมูคุโร่อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีซาโลนิโนริข้างหลังนะครับ ติดจี้ 1 ใบนะครับ แล้วก็อันนี้จริงๆแล้วท่า Super Glow เนี่ยมันไม่ต้องใช้จี้นะครับ ก็สามารถที่จะไม่มีจี้ก็ได้ turn 1ไม่ต้องติดก็ได้นะครับ แต่พยายามใช้ Super Glow ให้ได้ พอใช้ Super Glow เสร็จปุ๊บเนี่ย turn หน้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็น EVO ร่างไอ้นี่ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นกอรินด้า V นะครับ ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยเราอย่างน้อยเรา turn หน้าเนี่ยเราต้องติดอย่างน้อย 1 จี้ แล้วก็ชาร์จจี้ 2 ใบจากใน deck นะครับ มาติดบน มูคุโร่ and นัชชี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น 3 ใบนะครับ ก็ อันนี้เราสามารถตีได้ทีหนึ่งก็คือ 150 แล้วก็ฮิว30 นะครับ ท่าล่างนะครับ ท่าเฮอริเคนแสนสงบนะครับ ท่านี้จะโจมตี 150 แล้วก็รักษาเลือดของเรา 30 นะครับ ก็จะทำให้เราอึดไประดับหนึ่งแหละครับ ก็อย่างน้อยก็ ถือว่าเราได้ตีก่อนเนาะ เพราะว่าเราตีไปทีนึง ถ้าฝั่งตรงข้ามตีกลับมาใน turn หน้าเนี่ย เราจะเล่นลำบากนะครับ ก็ สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามตีเราได้ใน turn ที่2เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราตั้ง ตัวกอริลันด้าไว้ข้างหลังอีกตัวหนึ่งนะครับ ตั้งอย่างนี้ไว้นะครับ เพราะว่าบางทีแล้วเราอาจจะต้องแลก พีชีพเจ้าอาโรล่านัชชี่นะครับ สมมุติว่าไม่ตายนะครับ แล้วก็เจ็บไม่เยอะ แล้วก็คิดว่า turn หน้าไม่ตายแน่ๆเนี่ย turn ต่อไปนะครับ เราต้องติดจี้บนมือ 1 ใบ แล้วก็ชาร์จจากใน deck อีก 2 ใบให้เป็น 6 ใบนะครับ พอเป็น 6 ใบเนี่ย ถ้า GX ของเจ้า โมคุโร and อาโรล่านัชชี่เนี่ย มันจะโจมตี 200 นะครับ แล้วก็เอา Energy ทั้งหมดบนบอร์ดของฝั่งตรงข้ามนะครับ เอากลับเข้า deck แล้วสับนะครับ คือมันเป็นการที่ reset board ฝั่งตรงข้ามเลยนะ เขาต้องไปติดจี้มาใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเราทำได้เนี้ย ถ้ามันเล่นตาม step นี้นะครับ แล้วก็เอาจี้ไปเก็บได้ทั้งหมดนะครับ เราจะได้เปรียบไปอีก turn หนึ่งถึง2 turn นะครับ ถ้าเราไม่ได้สู้กับ deck ที่มัน เรียกว่าอะไรดี มีการโกงติดจี้ได้รัวๆนะครับ อย่าง deck ซาเชียนซามาเซนต้าเอ้ย deck ไอ ADP ซาเชียน หรือว่า deck ไฟ หรือว่า deck น้ำนะครับ พวกอินเทลิออนอะไรพวกนี้นะครับ ที่เขาโกงติดจี้ได้เนี่ย เราน่าจะได้เปรียบพอสมควรนะครับ ถึงแม้ deck เขาเรียกอะไรนะ ADP ซาเชียนเนี่ยไอพวกซาเชียนทั้งหลายเนี่ยมันจะป้องกัน มันมี resistance ไอเนี่ยต้านทานพืชอยู่ 30 นะครับ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเรานะครับ เพราะว่าเราค่อนข้างตีแรงนะครับ ก็สมมุติว่าเราตีทำ GX ได้เนี่ย เราได้เปรียบแล้วนะครับ ก็พยายามตั้งกอริลันดา VMAX อีกตัวหนึ่งเพื่อเอามาเสริมเป็นทัพตีนะครับ ก็เล่นประมาณนี้ครับ มันจะเล่นอย่างนี้ทุก turn นะครับ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็พูดไปคร่าวๆแล้ว แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย ผมมี deck ปิกาลอมกับ deck นี้อยู่ ผมจะเอามันมา battle กันให้ดูนะครับ ว่ามันเล่นยังไง หรือว่ามันจะสู้กันยังไงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม
ขอฝากสติ๊กเกอร์ไลน์ฝีมือพี่ฟ้าผีน้อยมารุต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน ใครที่สนใจนะครับสามารถพิมพ์ search ใน LINE Store ได้เลยนะครับว่าผีน้อยมารุหรือจะกดตามลิงก์ที่ปู่ทิ้งไว้ด้านล่างก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ฝากผลงานของพี่ฟ้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ